Ladies and gentlemen, start.
Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูพจน์จะมาสอนประโยคภาษาอังกฤษค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการผสมสีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สีเหลือง yellow ผสมกับสีแดง red จะได้สีส้ม orange เราจะต้องพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นครูพจน์จะวาดรูปก่อนนะคะ จะวาดรูปนกสองตัวค่ะ เห็นไหมเทคนิคการวาดรูปนกนะคะ ก็วาดเลขสอง เขียนเลขสองไปก่อนค่ะ เลขสองสี่ตัวค่ะ เท่ากับนกสองตัวนะคะ วาดกิ่งไม้ใบไม้ไปค่ะ เติมหางนกค่ะ ปากนกค่ะ ตานกให้เรียบร้อยนะคะ เราจะมาผสมสีกันนะคะ สีแดงผสมกับสีขาวจะได้สีชมพู เราก็ต้องพูดว่า Red and white, it's pink. สีต่อมานะคะ จะเอาสีแดงผสมกับสีเหลืองนะคะ จะได้สีส้ม เราก็จะต้องพูดว่า Red and yellow, it's orange. มาระบายหางนกค่ะ เอาสีน้ำเงินมาผสมกับสีแดงจะได้สีม่วง ก็จะต้องพูดว่า Blue and red is purple. เอาสีดำมาผสมกับสีขาวจะได้สีเทา เราก็จะต้องพูดว่า Black and white, it's gray. มาระบายกิ่งไม้ใบไม้กันนะคะ เราจะใช้สีน้ำเงินมาผสมกับสีเหลืองนะคะ จะได้สีเขียวค่ะ เราก็จะต้องพูดว่า Blue and yellow, it's green. เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะระบายนกอีกตัวหนึ่งด้วยการเปลี่ยนตำแหน่งสีนกนะคะ เอาสีแดงมาผสมกับสีเหลืองจะได้สีส้มนะคะ เราก็ต้องพูดว่า Red and yellow, it's orange. เอาสีแดงนะคะมาผสมกับสีขาวจะได้สีอะไรคะ สีชมพู เราก็ต้องพูดว่า Red and white, it's pink. ต่อมาเอาสีน้ำเงินผสมกับสีแดงค่ะ จะได้สีม่วง เราก็ต้องพูดว่า Blue and red, it's purple. เอาสีดำผสมกับสีขาวนะคะ จะได้สีเทาค่ะ เราก็ต้องพูดว่า Black and white, it's gray.
ตกแต่งรูปภาพ ตัดขอบให้สวยงามนะคะ การผสมสีโดยพูดประโยคภาษาอังกฤษก็จบแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ